หมดนะครับ
สมัย CSGO อ่ะ
เอาครับ
ผมจ่าย 200แล้ว
ก่อนนี้ชื่ออะไร
โอ้โ
ฮะ
ชื่อไฟบัตมั้ง
ห
จ่าย200แลก200ถือว่าเข้าใจได้ฮะ
ครับผม
อุ้ยวีเอ็ม
นี่ครับ แล้วได้ไหม
โอ้ย
ไม่ได้วันไฟแต่ได้ของ
ชับเบอร์ดิบ
PDC ไปได้ด้วยเฮดฮันเตอร์เหมือนกันเลยครับ เลือดเหลือ 45ครับตัวหนึ่งนัดครับสำหรับทางด้านของวันไฟ
โหถ้าเกิดที่เอ็มเปิดได้นะ
แล้วดู
ไหล
trademark แบบกันหลังเนี่ยฮะพี่ชน
โอ้กันแบบว่า 100% อ่ะ
แบบ
กลางก็มาไม่ได้
สุดตัวสุดใจอ่ะ
ถ้าคุณจะมาคุณต้องเสียคาเบิร์ส2อันนะ โอ้โหแล้วสแปมไปก่อนนะตรงนี้ครับหลัง toxic screen ครับ
โอ้ยเอาเฮียวันไฟตาย
และชาร่าตัดด้านของวันไฟไปได้เหมือนกันครับผมแหมคลาสสิกทะลุนะ
เฮ้ยสวย 44 44 44เว้ย
จังหวะลองดาวูกลับมาแล้วฮะตายคาวาบอะง่ายๆเลย
ป่าดังวืด
ใช่ครับ แล้วมี post plant นะ
ชาร่าครับ เอา
เอา
โอ้โหจังหวะขึ้นมา JohnOlsen ครับเดินไล่เยลโล่มาเรื่อยๆแล้วเห็นแขน
อุ้ย
แล้วโหเทวินถอยมาครับแล้วจังหวะนี้ลามิสแน็คแล้วบาร์เรออฟจังหวะนี้กู้มันเลยละกันและเดลเอ็นพยายามจะเจาะน้ำแข็งมาแบบนี้ไม่น่าทัน
สวย กู้ โอ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่น่าทันและเรียบร้อยครับผมเป็นฟูลเซนที่ได้ไปก่อนราวแรกตรงนี้
<laughs> ไอ้เหี้ยตาล รักน้องมากไอ้นายหีแดนมาบังให้
นี่ไงครับ
อ๋อไอ้เหี้ยรักเพื่อนไอ้เหี้ยกอบกู้อยู่
ครับใน win pistol round เนี่ย
นี่คือความต่าง
ถูกต้องครับ
ของทีมเสก
พอ barrier off เนี่ยหมดสิทธิ์นะ
โหกระโดดแบบไกล
แต่ก็พูด
ต่อให้
มากโหแต่ลำสวยมาก
อย่างนั้นไม่ได้ซะทีเดียวนะคือไมเทียสอะเล่นโดยไม่มีเสกได้ดีมาตลอดนะ
ดูไอ้ตาล
ใช่ครับ
แต่เนี่ยมันเป็นแบบแค่แบบไม่มีความต่างแล้วกัน
โลกมนุษย์ไอ้เหี้ย
ใช่ที่ทีมนึงจะมี barrier off มาขวางเพื่อจะมา defuse มา retake อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
น้ำแข็งหมดเจอหน้าไอ้ตาลหันแล้วมาฟักเกอร์
ใช่ฮะ
ก็สักครู่นี้ชาร่าครับ อยู่ด้านบนทีเลิฟเล่นด้านล่างครับฉีกเป้ากันเหลือเกินครับแต่หมดปาดไหมปาดมาได้ 2ครับเนี่ยครับการฉีกเป้าอโลฟิลก็เทไปได้2เหมือนกันแต่ไปไว
ถ้าทีตาย สวยกอบได้สองสวยมากโอ้ยโลฟิว เฮ้ยโลฟิวได้สาม
อโลฟิลเก็บอีก 1มาเหมือนกันเหลือแค่ PTC คนเดียวแล้วเลยครับ
เฮียแล้ว
โอ้วาง spike ก่อนครับ
โอ้แล้วแกวาง
recon bolt
ชิบหายแล้วมันฟอร์สมา
มุมแบบ ล่อให้กู้เลยฮะ โอ้แล้ว PDC มันดันเป็นมาแชลไง
ครับ
แต่ PDC ยังไงน่าจะได้ลุ้นแหละฮะเพราะยังไงก็ปักเดียวก็หายหมดอ่ะผมบอกเลยเปลี่ยนปืนแล้วฮะ
ตัวนัด ได้หมดตัวนัดได้หมดสวยสเปกเตอร์โลหมดพี่ ไอลำ report ไปว่าโลหมดครับพี่เอ็ม
เวกเตอร์ครับ PDC ครับเปลี่ยนปืนขึ้นมาครับจะเดินเคลียร์ที่ทางเข้าเองก่อนหรือเปล่าครับเนี่ยครับช่องแคบตรงนี้
โอเคน้องเดี๋ยวพี่เอาให้
defuse ครับ แต่รอครับให้จ่ายของสเน็กไปอ้าวตัดได้หนึ่งก่อนแล้ว
สวย
defuse รออีกหนึ่งทีขึ้นหลังขึ้นสลิงมาเฮ้ยครับแฮป
โอ้ยเฮียมุม
แฮปนิ่งเฮ้ยตรงไหนวะเฮ้ยตรงนี้
โอ้โหเฮียมุม
โอ้โ
เรียบร้อย
แม่งเฮียจริงสวยละนายไทยนายไทย
ห PDC ครับต้องหนีไหม อู้แล้วแกเดินลอดชุบมาฮะ
มิดเข้าพีเอ็ม
4คน
ไอ้ลำบอกมิดเข้าเต็มไปหมด
แล้ว PDC เจอตัวแล้วฮะเฮ้ยแล้ว
โอ้โหชิบหายละ
ฟอร์แมตเข้ากลางวางบนชั้น2ฮะ
โอ้โ
อ้าว
อ้าว
ห
ได้มาอีกหนึ่งครับกระดุมแต่ด้านของลามิสแน็กไปครับช่องทะลุพอดีครับจากตรงกลางและที่
เชลามเฟลอีก
Defender Spawn ครับหรือว่า B-Back ฮะ
โอ้แก
แล้วเขามีแบบแผนครับ
จ่ายแผนเนี่ยน่าสนใจมากครับ MiTH ครับ
เขามีแบบแผนเขามาวางไว้ให้ข้างบนแล้วทิ้งกระดุมเล่นอยู่ในซ้ายวานาไฟ
อัพดับแล้วพุ่งเข้ามาวางชั้นสองคาวเบสด้วย
ใช่เอาละฮะจะเข้าทะลุ
รอช่วยกระดุม
orange มา updraft 2ที JohnOlsen แล้วพุ่งขึ้นมา
สวยตาล
โอ้แล้ว JohnOlsen ครับได้วานาไฟจังหวะวานาไฟแล้วก็กระเด็นได้ชาลาล่า
อุ้ย ก๊อปเทปไปได้อีก
JohnOlsen ลงมาที่ orange ครับแล้วโอ้โหเดลเอ็นกับกระดุมฮะ
อุ้ย หมดแล้ว ไอ้ตาลหมดทีมแล้วเพื่อน
JohnOlsen คนสุดท้ายมา
สวยตาล
JohnOlsen ได้เดลเอ็นอยู่และ JohnOlsen จะดันมาที่หลัง kitchen มีกล้องการเรสดักอยู่ครับเป็น1-3ครับ
โอ้โหนายไทยนายไทย ดุมให้เวอร์กระโดดลงมาขาแตะพื้น
ครับ พยายามจะหาตัดปืนเพิ่มนะสำหรับ
ต้องบอกว่า
JohnOlsen นะครับ
ให้เวอร์ด้วยแต่ลำก็
แต่ว่าไปโฟกัสที่หน้า A screen กันก่อนครับโดนหน้าของบีแบ็กเนี่ยยิง
ช็อตนั้นคือลำยิงพลาดเลยครับ
cross ใส่มา
โอ้โห
โอ้โหดูดิ
ครับ
ช็อตนี้ของกระดุมคือพรีเมียมนะ
ใช่ครับ แอบเสียดายเหมือนกันนะช็อตของวันไฟดันเป็นการเดียนฮะโดนแท็กไปก่อนครับแล้วฮันเตอร์ฟินิจ่ายเลยครับกาจะเคลียร์หน้าของ
ใช่คือถ้า
JohnOlsen ให้ได้ครับอารอนฟิล
โอ้โห
โอ้ไม่โดนเลยครับ
เฮียตาลกลับมาอยู่เหลือง
ใช่ครับแต่ก็ซื้อตำแหน่งมาได้แต่ว่า JohnOlsen ครับ ไม่มี updraft โทษฮะไม่มีเทลวินหนีนะแล้วแฟดมาแบบนี้ฮะ
โอ้โห เฮียของแม่งโคตรดี
แล้วกระโดดเข้ามาอู้เป็นกระดุมครับแล้ว
โอ้โห ว่าแล้ว
Viper Pit จากเดลเอ็นครับ
จังหวะดีจัดครับของกระดุมครับ timing พอดีเลยครับแล้วเทลวินกำลังจะหมดครับเทลวินกำลังจะหมดมาต้องใช้กลับมาก่อนครับ
ว่าแล้วของ เขาไล่ดีมากถ้าเกิดตาลแต่ยินคำตรงนั้นได้ต้องมีคนช่วยเว้ย
เอาละครับผมจะเข้ายังไงครับรถฟิลครับ planting อยู่ครับและมี
โอ้ยลำเปิดโอ้ยเอ้า
นี่ครับการดีฟอลอุ้ย
โอ้โห
อะไรวะไอ้ก๊อฟไปลำทำอะไรอ่ะ
ลำนี่แบบสเปรย์ทะลุทะลวงฮะตอนนั้นของก็การเรสไปชาลาตัดได้อีกหนึ่งเหมือนกันแล้วไนท์ฟอลแล้วเลยครับผมเปิดหา
อุ้ยมันไฟอุ้ยมันไฟ
นี่ครับแม่แล้ววันไฟตัดได้ วันไฟตัดได้2ตัวฟอสสวยงามยังไงฮะ PDC แล้วทีแล้วโดนไปแล้วกระดุมมาตัดได้อีกหนึ่งมาเหมือนกันโดนไนท์ฟอลไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าชาลาล่ามาเทด้านของกระดุมไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ย โอ้ย
แล้วแบบนี้ครับ
โอ้ยโอ้โห
จังหวะโอ้โหแกเล่นวานาไฟ แองเกอร์อยู่
ยิ่งเข้าช้าเท่าไหร่ยิ่งเวลาบีบถ้าเกิดเขาเปิดไม่ได้ถ้าเกิดเขา
แต่ว่า Viper Pit ของแกเนี่ย
โดนเปิดอ่ะ
คือกินพื้นที่ฝั่งเจนนะ
มันจะนี่
เบี้ยวแล้วกินหลังไซด์ฮะ
แต่เขาจะกลับมาโดนใช่ป่ะ
ครับผม
เอาล่ะ
เขากลับมาโดนแล้วปุ๊บคราวนี้บอกทียิงให้พี่หน่อย
โดนมาอีกหนึ่งครั้งฮะ
แล้วเข้าบีจริงมาตรงนี้ครับโดนแท็กมาครับแต่ว่าตัวสำคัญตรงนี้โอ้ยเห็น
ไอทียิงโดนแตกปุ๊บไอตาลได้หนึ่ง ไอตาลได้หนึ่งโอเค
โอ้โห เกือบไปครับ
ตามสูตร
JohnOlsen
ครับ
ยังดีมีคนมารับให้ครับ
โอ้หน้าแข้ง
ก็คือทีเลิฟที่มายิงโดนดึงจังหวะแรกให้ก่อน
เออหน้าแข้งมันโผล่อ่ะเมื่อกี้
ไอตาลได้อีกหนึ่ง โอเคตามสูตร
เอาล่ะฮะ ตานี้ดูดีเลยครับสำหรับทางฝั่งของฟูเซนครับ JohnOlsen
แค่นั้นเอง เล่นง่ายๆครับไม่มีอะไรยากเลยอันนี้
กดเทวินมาครับเพื่อจะรอใช้ด้วยนะครับตัดได้อีกหนึ่งหรือเปล่าครับดูครับตัดเดลเอ็นได้ไหมครับสำคัญด้วยครับเพราะว่าเดลเอ็นถือ spike ครับ
ใช่ครับต้องบอกแบบนี้พี่ชน
มันรอไอพีเลื้อยเว้ยตอนเนี้ยนะ
คือจังหวะที่พี่ชนบอกเห็นแข้งหรือเปล่าเป็นกระดุมเห็นจอห์นโอ
มาร้อยพีเลื้อย
ใช่
เซนเอาแล้ววันไฟครับ
แต่พีได้แม่น ไอพีได้แม่น
มาแฝงหลังครับและได้ kitchen ฮะ
ช็อตนี้วันไฟได้แม่น ไอลำรู้ตัวไอลำรู้ตัวว่ามันอยู่ kitchen อ้าวไอตาโดนเปิดอีก
โอ้เอาเลยเดวเอ็นมาอีก สถานการณ์ครับคีเลิฟอยู่ตรง
นี่แหละครับ ชิบหายมีควยครับตอนเนี้ย
orange ครับ
โอ้โหแล้วมาเจอพอดีมาเจอพอดีหรือเปล่าวิ่งเปิดมาแบบนี้ตัดได้หนึ่งแล้วรออีก
ชิบหายมีควย โอ้โห
มุดลากเป้าตามต่อไม่ได้วันไฟมาถึงด้านของทีแล้วแฟมิลี่ไป
ชิบหายมีควยครับอันเนี้ย
ยังไงครับวันไฟครับ และวางสไปก่อนครับเวลาทันครับและเปิดมาแบบนี้วันไฟตัดได้หนึ่งวัน
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
ไฟเก็บสี่ว่ะเฮ้ยโอ้
วันไฟ
วานาไฟ
โห
ครับ
ดีครับชิบหายมีควยครับงานนี้
โอ้แกมาจากตรงกลางฮะ
วันไฟนี่
ชิบหายมีควยของจริง
DPI 1,600 ว่ะฮะเมาส์
อันนี้แหละครับเฮียขึ้นบ้านแล้วน้อง
reflex ไวจัดอะ
ไม่แน่ใจแต่ reflex เร็วมาก
อันเนี้ย
ยิงที่สะพานก่อนที่ site B กลับมายิงตัวซ้ายต่อเดี๋ยวดูฮะ
ตอนนี้เฮียขึ้นบ้านแล้ว
replay น่าจะมีฮะ
เนี่ยวันไฟดูนะโอ้โห
ตอนนี้ปกติ
เฮีย
นี่ก็ปกตินะตามเทรด
อันนี้ปกติฮะแต่จังหวะนี้หนึ่งปั๊บ
อ๋อมีจังหวะ
ก็
โอ้โห
อยู่
ไม่นะมันจะมีจังหวะแบบกึกหนึ่ง
เหยียดแม่
จังหวะมุมพอดีฮะมุม
ลั่น
จังหวะ
กล้อง
มาก
ชราภาพนะจังหวะนี้
ครับผมนึกว่าจะได้กันเองซะแล้ว
แพ้ละกูเลิกเชียร์เลย
ไม่ ในตรงนี้ฮะสตูดิโอเนี่ยพี่อาร์มเนี่ย
ตามนั้นครับ
ครับผม
เด็กสุดละ
โอ้
อุ้ยนี่ไง JohnOlsen เพลินเพลินเหงาเหงา
โอ้โหตาเราต่อ
โอ้โหแล้ววานาไฟกับกระดุมมา trade มาให้ครับ โอ้โหกระ JohnOlsen แกประมาทแกไม่ได้นะเตือนก่อนเลยนะ
กลายเป็นแบบยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจไปแล้วครับสำหรับทางด้านของ MiTH ครับตอนนี้ เบสตอมมาฮะสำหรับทางด้านของกระดุมครับและวาง default ครับ โอ้โหสเน็กไบมามีซีดอีกดึงขาไม่ต้องไปไหนแล้วเฮ้ยตรงนี้มาแล้วมิสแน็กแต่หน้าของนี่ครับกระดุมปล่อย
อุ้ย
วานาไฟครับดีดลองดูกลับมาครับ
3-3หรอ
มีสแน็คมีวันดาวนะยังประมาทไม่ได้นะครับเหลือ3-3ครับ
คอมโบเกือบดีนะซีดกับท็อกไอ
อ้าวแล้ว PDC เห็นเอาละต่างคนต่างเห็น
เรียเทนมาไปครับวันไฟยิงด้านบนไปก่อนครับตัดได้หนึ่งครับเดลเอ็นครับแล้ว
อุ้ยเอ็มได้ อุ้ยเอ็มได้ 2
โอ้โห PDC ครับเอาละฮะ
อุ้ย
อารอนฟิลแม่งเดินวนในสัตว์
เฮ้ยแล้วอโลนฟิล
ว้าวสวยครับ
ไม่ไหวครับแกอุตส่าห์เล่นมุมฉลาดนะแต่ว่า
เฮียเอ็มได้สองเฉย
จำนวนนั้นเหลือเยอะไปครับฟูเซนครับตีขึ้นมาเป็น2-7ครับ
ไอ้เฮียเอ้ยเพื่อนก็ยืนอยู่บนคอนเทนเนอร์ไว้ใจไอพี
ที่เหลือต้องได้แล้วครับฟูลเซนครับถ้าอยากจะบุกแบบไม่ลำบาก
โอ้แล้วแบบนี้เนี่ยถ้า
สวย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 
ทีเลิฟเนี่ย
เอาละดิ
แกมาดึงวันนาไฟนะโอเคโทษฮะมาดึง PDC เนี่ยวันนาไฟแกจะอยู่ใกล้แต่ว่าเดลเอ็นกับก้องการเรสครับเอาไม่อยู่ฮะและด้านหลังคอนแทคมาตรงนี้ครับ
โอ้โห โดนเปิดสองหมด ได้อยู่มา
3-4ครับตัวผู้เล่นได้เปรียบแต่ว่า MITH ซื้อฝั่ง Defender หมดแล้ว
3-4 เหลือตัวก๊อตอยู่ไอเอ็มกลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง
โอ้โหแล้วไปวางลึกด้วยครับไปวางหลังไซข้างใต้อีกฮะโอ้โห
ไอเอ็มกลับขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง โอ้โหแล้วแม่งมาเอา CT 3
เหนือชั้นในชั้นไปอีกทีฮะวันนี้สำหรับทางด้านของเดลเอ็นฮะ
แต่
แล้วมีไวเปอร์พิษนะ
PDC ต้องแกะครับเอา PDC เห็น
เฮ้ยอ้าว
PDC เห็น
โอ้โหไอเอ็มเช็คแล้วเว้ย
เอากล้องการเรสครับโอ้โหเกือบไปครับเมื่อสักครู่
เอ็มเช็คแล้วนะช็อตเนี้ย แต่กล้องให้คมมาก
และจ่ายชุบมาแล้วนะฮะ JohnOlsen แกเดินไล่มาจากเบลครับส่วนทีเลิฟกำลังจะเข้าเอโบ
มุมคอสนี่เหนือชั้นจริงครับคอสยันบอยเลอร์เอา
นั่นนะสิ
มาฮะด้านบนเห็นแล้วครับลาฟเตอร์ตรงนี้ยังไงครับวน
save ละ
save นะฮะดูทรง
มาก่อนครับ save ดีกว่าครับ
ต้อง save ละ
ใช่ต้อง save ครับ
เกราะเต็มครับประเด็นน่ะถึง save นะครับถ้าเกราะไม่เต็มอาจจะไม่ save
มันมาเอาแน่มันมาเอาแน่
ใช่
ที่แอบ
แกจ่ายชุบ
ให้ตาลเปิดแล้วที่ปาเทศ
นะ เอ้ย อ้าว
สวย
อย่ามาเพื่อนอย่ามา
เฮ้ยแกดันสุดใจ
สวยตาล
อย่ามาเพื่อนมาอีกไหมเอาต่อแถวมา
มาอีกไหมมาต่อแถวมาต่อแถวมาโอ้โหยังโอเปอ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยทีมึงพีเข้าไปทำไม
เรเตอร์ยังคงเก็บไว้ได้
ครับต่อแถวรับอาหารกลางวันครับเมื่อกี้
แทนที่จะมีปืนสองกระบอก
อย่างนั้นหรือ
เข้ามาที่นั่น
สัตว์
การมีการเปิดฮอนมา
เฮ้ย
โอ้ย
เห็นหมดเยอะนะเมื่อกี้นี้โอ้กระดุมครับ
แกยิงยังไงวะน่ะ
มันขึ้นมายิงอย่างนี้ได้เลยเหรอวะ
ไต่สลิงยิงไง โอ้เป้าอยู่ตรงไหนก่อน
โอ้ยังกระสุน07ผมบอกเลย
โอ้ยหนึ่งและสองครับลามิสแนกครับ double kill ไปแต่ว่าเดลเอ็นมาเท
โอ้โหได้สอง สวยแล้ว ลำ สวยแล้วน้องสวยแล้ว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 ลำ
ทางด้านของลามิสแนกไปเหมือนกันครับ ทูเดอะฟอยครับของ BDC โอ้โหอะไรครับ
แต่ว่า
ต้องได้นะเอาจริงอ่ะ fullsense นะ
แต่ว่า
3-3
เขาจะ recontact ไป B หรือเปล่าฮะอยู่ที่ JohnOlsen ครับถ้า JohnOlsen ใจแข็งพอเนี่ยผมบอกเลยว่าเข้า B ยากมาก
โอ้ space กลางมันว่างครับพี่เบนนะคุณผู้ชมครับ ว่างจัดๆเลยเพราะว่า trademark เนี่ยมา tag อยู่ที่
มีโดนเปล่าวะ
A สองอันเลย
อารอนฟิลไม่มีโดนแต่มี recon เช็คเหลืองไปแล้ว
หน้าทางเข้า A อะ A screen กับหน้าของ site A อะ โอ้โห
recon เช็คเหลืองไปแล้ว
ประเด็นคือมันเก็บ trademark กลับมาไม่ได้
นั่นน่ะสิฮะ
ทิ้งแล้วทิ้งเลยนะครับแล้ว Viper Pit ครับ for sure ครับ JohnOlsen รออยู่ครับพีไฟใส่ไปก่อนในมุม default ครับ แล้วติดติดแล้วติดติดแล้วติดติดมาอารอนฟิลก็วางอยู่
อุ้ย JohnOlsen สุดใจจริงๆฮะ เอ้าเห็น 3โอ้โหทีเลิฟบอกว่า
โอ้ full control โอ้
ชิวๆครับแบบนี้
โอ้ย
โอ้โห
เอาเดี๋ยวเอ็นยังได้
เกือบ
เฮียน่าจะได้อีกตัวชิบหาย
อยู่ครับ โอ้ทีเลิฟแกสุดจริงฮะ
post plant ครับแบบนี้ defuse ไม่ได้ครับทิ้งไปก่อนเอ้าลูกแรกไปไหนฮะขึ้นข้างบนกล่อง
เอ้าเฮียพิเซลเหรอ
เฮ้ยเอาเดี๋ยวฮะอยู่ที่เดลเอ็นครับ
อัพดับมาอัพดับมาว่าเขาเอาไล่สเปย์ไม่
โอ้ย
ได้อยู่
โอ้ยเฮียยังได้สัตว์
ทันฮะ
ทันนะ
สบายๆฮะพื้นยังไม่แตกฮะ เดี๋ยว
ยักแน่ full control
ครับ เดลเอ็นนะแม่เมื่อสักครู่
ไอ้เฮียถ้าเกิดนัดแรกเข้าหัวไปนะ
แกวิ่งไม่เอาทรงเลยนะแกแบบ
ไอสัตว์ไอที่กด
ไอ้ใช้คำว่าเอาเลยจอนเดี๋ยวค่อยมาคุยด้วย
tab ไปสัตว์ fail อีกหน้าหีคราวนี้เลยลั่นเลย
จอนเบรกไว้ก่อน
รัวเลยถ้าแท็กมี
เบรกไว้ก่อนจอน
เบรกก่อนเพื่อน
ยังได้สอง
ขอ
เห็นอะไรมัน
ไอสัตว์
ไปคุยกับพิธีกัน
ถ้าได้ตัวเดียวนี่ชิบหายเลย
ตีดอะไรอยู่ใน site ขอไปดูก่อนเดี๋ยวมาใหม่
โอ้แต่ว่า Nightfall ใช่ไหมฮะ
ดูเลย
นั่นนะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะ
โอ้โห
ถูกแย่งซีนโดยทีเลิฟแฟมิลี่ฮะ
จริง อ้อมหลังมาได้อย่างสวยงาม
โอ้แกไม่ได้
<laughs> ไอ้เหี้ยเกือบไอสัตว์
ฟอร์ครับสำหรับทางด้านของนี่ครับวันไฟครับ
ยิน
PDC ครับไหลใกล้เลยครับเอาโดนครับข้ามหัวครับ เอาโดดโอ้โหมันเยอะ
โอ้โหเหี้ย
อุ้ยเกือบ
เหลือเกินหลายกระบอกโอ้โหเป่าปากไปทีตรงนี้
เกือบตายสัตว์ มีฮิวว่าทีฮิวก่อน
PDC บอก 30นะเลือดเหลือ
โอ้ทีไม่หันมาฮิวอีกแม่โดนมีด
แล้วพลาดโฟเทนครับ โดนยิงไหมโอ้ย
เดี๋ยวมันจะพีเช็คตรงนั้นนี่มึงลืมมั้ยเหรอ
เลือดเหลือ 30 นะแต่พอฮิวได้ครับ
รอฮะรอ suppress มันหมดสถานะไปก่อนแล้วช็อกโบมาใส่อีก85ไป
โอ้ยดีจังหวะช็อคโบไม่โดน PDC ไม่งั้นเลือดไม่ขึ้นนะ
ครับ เลือดไม่ขึ้นไม่พอฮะกระเด้งเลยครับ
หายผมบอกเลยเพราะ 50 damage
ถ้ากลางตัวนะ ใช่ครับ ถ้าลงกลางตัวพอดีเลยครับ วันไฟครับตูเดฟอสครับ ดูมุมที่คาดว่า JohnOlsen น่าจะอยู่ฮะ ถ้าแบบนี้ แต่ JohnOlsen นี่อยู่บีตลอดเลยนะ
ใช่แล้วเพิ่งมาหลังๆพี่ชน
ครับ
เพิ่งมาหลังๆที่เบรกเกมได้นะเพราะ JohnOlsen สลับไป B นั่นแหละ
ใช่
เพราะว่าแก solo
เฮ้ย
skill play เก่งไง นะครับเพื่อเลยแบบให้โยกเลยยังไงเบรกได้ใช่ยังไงเบรกได้แน่นอน
เอาตัวรอดได้ดี ครับแล้วแฟรกเมนต์ครับเช็คหลังกล่องเขียวไว้ก่อนครับแล้วมาอีกแล้วเนี่ยไหนฟอลครับสวนเข้าไปเหมือนกันแล้วครับผมลัมมิสแน็ก
ไฟเช็คไฟเช็ค โอ้ยที่เกือบตาย เอเปิดได้สวยเอเปิดได้สวย
PDC ได้2 โอ้โหทีละมันไม่ได้แต่ได้อีก
PDC
PDC ได้
หนึ่ง PDC เก็บ
เก็บ 4
สี่
4
ฮะเอาแล้ว PDC แกมาตื่นอีกหนึ่งครั้งฮะ
เฮ้ยเฮียแม่งปิดไมค์พูดด้วย
งามแล้วดีดบูทใหม่ไปหนึ่งทีตรงนี้เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย
ไอ้เฮียแม่งมีเฮียเยอะ
เอ้ยผมก็ว่าเขาพูดอย่างนั้น
กลัวไม่ได้ยินฮะต้องแบบเอามือป้องไว้นิดนึง
แม่งปิดไมค์พูดด้วย มึงเห็นได้เฮียกู
น่าสนใจ ครับ
อ่ะแล้วนึงก่อนแต่มันน่าสนใจเนี่ย
มาแล้ว ในเหี้ยตอนแรกยิงสี่
พักขึ้นก่อน
จ้า
ตัวเนี่ย <laughs> ย้อนสกอร์กลับไปกับสี่ตัวเนี่ยไอสัตว์ยิงสี่ตัว <laughs>
อยู่ที่จังหวะตรงนี้แหละครับผม
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง
เจอแล้วยิงทิ้งมาก่อน อุ้ย
แล้ว
สวยเอ็ม
แลกกันมาโดนตัดลำตัวครับก้องการเรส เอ้าไม่เห็นแล้วก้องการเรสยืนเฉยๆจอบอเลยฮะนี่ไงอย่างที่บอกพอมันโดนแบบนี้เนี่ยสถานการณ์มันดูแบบ
สวย สัตว์
เปลี่ยนเลยนะอุ้ยแล้ว
โอ้ยสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่มาฮิวมาฮิวสวยสวย
เจ็บทั้งคู่ครับ
จ่ายทั้งฮาวเลอร์จ่ายทั้งคอนเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ของแลมิสแน็กครับยังเอาไปแล้วจอโอเซนได้อีกหนึ่งครับมีเทลวินอีกหนึ่งรอบเลยครับผม
สวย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  อาฮ่า เก่ง
กดมาแล้วหนึ่งครั้งครับรอกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อใช้ครับแลมิสแน็กครับยิงทะลุเข้าหัวไปหาทางด้านของอโรซิลแต่ว่าเฮดฮันเตอร์จากวันฟลายก็
สวยลำ ไอ้ตาลสายมือเพื่อน มา
trade กันมาได้เหมือนกัน
4-1 เล่นชิวๆเลยเล่นชิวๆเลยไม่ต้องกดดันตัวเองเลย
วันไฟครับ แก ผู้เล่นสาย make sure อยู่แล้วครับ
4-1เว้ยเล่นง่ายๆ คอร์สไฟกันสวยๆไม่ต้องเสียตัวผู้เล่น
นะฮะ
โอเคเจอตัวนึงละ
วันไฟ โอ้
ตาย
ย PDC ครับ
เฮ้ย ไอ้ที่นี่แปลกๆแล้วสัตว์
นะฮะ
ครับ
เอ้ยแล้วปาดใกล้มาตรงนี้กล้องกาเรสครับแล้วมีลองเดวูกลับมา
โอ
เรียบ้ร้อยฮะและก็จะดันมา
ยตาล โอ้ my god
เรียบร้อยใช้เวลาเนี่ย
6-8
สัก
6-8แล้ว
15 วิ
ไม่ถึง
6-8แล้วเว้ย
10
ครับผม
ก็ไม่ถึงด้วยเมื่อกี้
เอาไป5 วิพออ่ะ
เหมือนแกวิ่งมาซื้อของเซลล์อะเมื่อกี้อะเอ็มเอ
ให้มันจบไปตรงนี้ แบบ full eco เลย
reset ใหม่
วิ่งไปซัดก่อนเลยเอาให้จบไป
ใช่
ไอ้ตาลกูไป 18ตาย
เราเนี่ย
ตาเนี้ยจุดเปลี่ยนของเกมจริงๆแล้ว
9โอ้โห
ใช่ครับ
จุดเปลี่ยนของเกมจริงที่บอกก็คือถ้า
คม
ฟูเซนชนะราวนี้อีกเท่าทันที
ไว้ครับเช็คบริเวณ yellow ก่อนเลยครับ
เข้าไหม
เสร็จแล้วครับพาวเลอร์มาด้วยเหมือนกันครับพาวเลอร์มาเคลียร์พาวเลอร์ไปก่อนครับดีเทรคมาได้2 ครับเป็น suppress ครับห้ามใช้
เจอเฟสกับเจอเจ็ต
skill นะครับ
เจอเฟสกับเจอเจ็ต
ชั่วขณะหนึ่ง
ใช่
มันเสียไฟไปแล้วมันเสียไฟไปแล้ว
เจอแล้วครับ
อุ้ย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 
อุ้ยตายไหมไม่ตายครับ JohnOlsen ยังเอาตัวรอดมาได้แล้ว
เหี้ยเกือบไอ้สัตว์
flash point เอา flash drive ออกมาครับไม่ได้ peek สูงนะโอ้แต่ว่าอยู่ตรง
มันมีพิษอีกทีมีวอลอยู่
B ครบเลยครับ
สวยทีน้อง
ไม่มีคิวเบรกแล้วนะอ้าวแล้วจอห์นโอเซนโดนเกี่ยวตกกระดุมฮะได้ PDC
อุ้ยตาลโดนเปิด ไอ้ชิบหายแล้วเราโดนเปิดไปสอง
แล้วจังหวะจะ plant spike
โอ้เราโดนเปิดไปสาม
กองการเรสได้มาแล้วอยู่ตรง yellow หนึ่งคน
เราได้วางบอม แต่เราหมด
โอ้แล้วลามิแซกอยู่
โอ้
yellow ตัวสุดท้ายครับ
แต่เราเหลือ 1-5แต่เราหมดแล้ว
เจอแล้วด้วยฮะเรียบร้อยเลยครับ
คือจังหวะวางของ ทีเลอร์แฟมิลี่ครับโดนกดดันมาครับตอนแรกว่าจะวาง default แหละเพียงแต่ว่าโดนยิงมาสแปมมาเรื่อยๆเลยต้องหลบมาไง
ใช่ใช่ใช่
เอาจริงต้อง contact แบบแรกไปเรื่อยๆเลยเว้ย
พอหลบมาปุ๊บมันกลับไปไม่ได้แล้ว
ถ้าเกิดแบบว่า
ขามาได้ขากลับไม่มีตั๋วครับ
ไม่กลัว op นะ
แต่แกได้ plant นะ
ได้แพนครับ
ผมว่านะ
หมายความว่าอาจจะ
เดิน contact ไปเลยอะ
force ไหมอาจจะ force ได้ตอนนี้
ไปไม่ได้สูง
หรืออาจจะ full buy ได้ด้วยในบางคนนะฮะ
ครับผม ไปไม่ได้สูงนะเนี่ยฮะ
6-10ไม่มีอะไรยากเว้ย
เบสตอม 1ครับของจอโอเซนแน่นอนเลยครับผมแล้วก็ PDC เนี่ยน่าใช้เป็น
win momentum มาหน่อยจบเลยเนี่ยตอนเนี้ย
Head Hunter นะถ้าแบบนี้นะครับ
ตาลอย่าลืม KO มีมีด
ใช่ครับที่เหลือเนี่ย save กันไปก่อนแล้วมิสแนกมีตังเหลือ 2,400
นี่ KO มีมีดมัน cancel ulti ไอ้ตาลได้
จริงๆ force เหมือนกันนะพี่ชนนะ
ใช่ครับ
แต่ทีก็เก็บ op ชุบได้
แต่
ซื้อ
เหมือนกันนะ
ซื้อ
เลยฮะ
หรือไม่ก็วาง
ห่างอยู่เลยอะ ไปแห่หน้า B เนี่ย 3 นะครับของฟูเซนครับหน้า
อารมณ์ฟิลมันจะโดนไหม
A 2 ใน
อุ้ยเห็นแล้วตัวนึง
A 2เนี่ย
KO อยู่ใน
จะ rotate ไหมครับรอการสื่อสารครับแล้วจอเซนครับไหลมาเคลียร์ไปก่อนครับ trade มาด้วยเบสตอมเลยนะ
site โอเคสวยตาลโอเคสวย อุ้ยเฮียตาลใช้มีดเคลียร์แท็บ ชิบหายแล้ว
เอาแล้วครับ bombsite A อยากให้สังเกต
สี่เล่ม
bombsite A เป็นพิเศษครับคุณผู้ชม
อุ้ยเฮียกระโดดมีเสียงหลุด
อุ้ยเสียงหลุด
อ้าว
เสียงใครหลุด
เสียเอ็มมาดิเฮียกระโดดเฟลดิ
จะได้บอกใครมันหลุดกุ้งกุ้งตรงนี้นั่นไงแล้วเห็นหนึ่งครับต้องเปิดตัวแล้วอะไรครับผมเสียงมันหลุดนะเมื่อคู่
แล้วเปลี่ยนแก recontact เร็วมากครับทีมฟูเซนนะ
ได้บอมแล้ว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  หัวลนฟิลเมียนตีอีกโอ้เฮียแม่ นายหีกำไข่รอเลยสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงเฮียเอ้ย
แพ็คยังไงให้อยู่ก่อนครับสำหรับทางฝั่งของฟูเซนครับ ถ้าวางได้ต้องการ retake
โอ้โหมีพิษเมียนตีโอ้ชิบหาย
ให้ได้นะครับ
กำลังดู skill อยู่ฮะ
แล้ว ท่านผู้ชมครับ
มี Hunter's Fury นะ
ท่านผู้ชมครับ
ใช่
มันเมียนตี
นี่ไง
จ่ายครับ
ตั้มหนึ่ง
เวลาฮะ4 วินาทีครับโดยประมาณครับลอยตึ้มฮะ
โอ้โห
ทันอยู่ครับวางครับแต่ว่าจะ push มาแบบไหนครับสำหรับทางด้านของ MITH ครับช็อค
โอ้ยเจ็บ
โอ้ย
โบใส่มาเหมือนกันแล้วโดดลงมา
เหมือนกันฮะ
สวยเอ็ม
PTC ได้หนึ่งก่อนแล้วลากยาวมาคาวเบิร์ดมันติดคาวเบิร์ดติดคาวเบิร์ดมา JohnOlsen จะขึ้นไปเล่นด้วยเบสตอม JohnOlsen ยังไงต่อลากมาลามิสแนกก็รออยู่เหมือนกันมีพาวเลอร์มีซีดยังไม่ได้จ่าย
เฮ้ยสัตว์กูลุ้นหน่อยเฮีย
PTC ถ้ารอดิคอนโบมาเคลียร์ดิคอนโบทิ้งไปก่อน
โอ้ยสวยเฮียเอ็มสัตว์
โอ้ยากครับตรงนี้ฮะโอ้แล้วจังหวะยิง
สวยเอ็ม โอ้โหได้ตัวหนึ่งสวยแล้วน้อง
กล้องไปเล่นมาเทรดได้แต่ PTC ได้ไปแล้วนะ
ไอทีมุมถนัด
โอ้ผู้เล่นได้เปรียบครับจังหวะนี้แล้วแฟกเมนต์โอ้โหแฟกเมนต์ได้ทีเลิฟ
เฮ้ย หนีโอ้โหไอทีไอนรกเอ้
แล้วชาลาล่าครับแอบอยู่
ย
โอ้ย
หลังเจนตรงนี้มาโดนเหมือนกันจอนโอเซนโอแล้วเป็นไอเทียส
โอ้โห โอ้โหหมด
retake ได้สำเร็จครับพี่ชนฮะ
ไอทีมึงขังไปเปล่า
โคตรชัวร์ครับพี่เบนครับต้องบอกคำนี้ครับคำว่าโคตราชัวร์ฮะ
นั่นน่ะสิ
กล้องการเรสครับเปิดโนคอมานเลย
เออใช่
เปิดทิ้งเลยครับเมื่อกี้นี้เปิดเพื่อไม่ให้ใช้ skill จ่าย
ไอ้เฮียเอ้ ย
skill อย่างอื่นแล้วฮะ
แกไม่อยากพลาดแล้วไงเพราะได้เป็นจุดเปลี่ยน
ใช่ครับ
แม่งโดนไฟตายอีกโอ้
สำคัญจุดหนึ่งมากๆเหมือนกันนะ
โอ้โหชัวร์จัดครับการจ่าย ulti ตรงนี้ครับกล้องการเรสครับ
กูเห็นพลาดเฮียอะไรวะ
โอ้ยเนาคอมมานจริง
โอ้แต่ช็อต PTC ก็แอบเสียดายนิดนึงครับถ้า reset เป้าได้ไวหรือว่า
โอ้โห
tag ได้อีก2เนี่ยผมว่าเกมเปลี่ยนนะ
ถ้าเกิดตัวแรกอะตายไวหน่อย
โอ้แค่นี้ก็หนักแล้วนะ
ใช่ครับ
ตัวสองได้อยู่
อันนี้พีซีก็ยิงพังแล้วนะ
ตัวแรกเสือกไม่ตายไง
คือแกเป็นคนที่มันค่อนข้างกดดันครับสำหรับทั้งคู่นะ
ครับ
แต่ว่าจะเข้ามา format B หนึ่งครั้งครับสำหรับฟูเซน
มาครับลัมมิสไนครับ
อุ๊ยเห็น
แล้วจะจ่ายฮอนครับจ่ายฮอนไปแต่
โอ้โหลำ
เอ้า
ว่าสวนกลับมาด้วยกระสุนก็หายเลยเหมือนกันมาคิลเลอร์แฟมิลี่แต่ได้หนึ่งเหมือนกันจอโอเซนตัดกล้องกับเรดไปไหล
โดนสแปม สวยนั่นแหละแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
ใช่ครับ
มาบูทน้ำแข็งมาแบบนี้ยังไงฮะจอโอเซนไหลมา reset เป้าแต่ว่าเป็นอโลฟิลที่ยิงได้กว่าตรงนี้ฮะจอโอ
โอ้โหไอ้ตันยิงไม่ตาย
ใช่ครับ
เซนตัดไป
เฮ้ยวางดิที่รอเหี้ยอะไรวะ
โอ้แต่ว่าตัวที่ล่วงเนี่ยอยู่ไกลนะแล้ว PTC ฮะ
น้องไอ้สัตว์
PTC กำลังจะโอ้โห PTC แล้วตัดสินใจดึงแลมมี่สแน็คครับ เพื่อให้ตัวผู้เล่นไม่เสียเปรียบจนเกินไปครับให้กลับมาเท่ากัน
ต้อง ใช่ครับ
และ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยวางไม่ได้ครับเอาแล้วครับ
ไม่ถ้าเกิดมันตัดสินใจวางไปก่อนเลยหน้านั้นนะเฮีย
จังหวะนี้ครับ MITH โอ้โหแล้วเหลือแลมมี่สแน็คคนเดียวมีไนท์ฟอร์อาจจะจำเป็นต้องจ่ายเลยด้วยซ้ำนะหรือไม่ต้องไปวัดเอาตาหน้าเลยฮะ
ตาหน้าหรือเปล่าครับลัมมี่ครับ
ปืน
อุ้ย
โอ้ได้หนึ่งครับลัมมี่ฮะยังอยู่ในเกม
แต่เจ็บมากครับ
ยังอยู่ในเกมครับ2แท็บได้ไหม2แท็บที่สำคัญโอ้โหแต่ว่าสไปร์มันลำเลียงมาไม่ได้ครับมีมุมซ้อนอยู่2ลาย2ลายครับผมและเรียบร้อยเป็นกระดุมปิดงานลัมมี่สแน็คไปครับ
ในไทยแล้ว
match point ครับของ MITH ครับ
ไม่ได้ plan ด้วย
นะเอิญ ก็รู้นะแข่งไม่เห็นเหมือนเราแต่คือเมื่อกี้คือมันเปิดใน
จะมี Tactical Pause อยู่หรือเปล่าวะตอนนี้ฮะ
site ตายไป 2 ตัวแล้วไงเมื่อกี้ คือมันยิง
ครับ
หรือหมดแล้ว
ในไซต์ตายไป 2ตัวแล้วมันจะอยู่ตรงไหนได้อีกวอก็มีวอ
Tactical Pause ไหมฮะ
ฟูเซนน่าจะมีอยู่นะ
ซีทีอยู่ใช่ไหมล่ะ
ยังไม่ได้จ่ายนะฟูเซน
เมื่อกี้มันมีวอซีทีอยู่เว้ย
โหนะต้องชมแล้วมิสแน็คนะฮอนจังหวะเนี้ยทำให้เขาเคลียร์ได้แต่ว่าจอห์นโอเซนน่ะลื้อไม่ได้แล้ว
เนี่ยคือเมื่อกี้มันมีวอซีทีอยู่
PTC น่ะโดนเดเอ็นที่เรียกว่า
เนี่ยดูดิ
แบบ anchor สุดใจอะ
ครับ
คือจะปล่อย bomb A ก็ยัง anchor เซนanchor mid อยู่
โอ้ยสำคัญมากครับตรงนี้ห่างกันแบบครึ่งๆครับ
เอาแชทไปแข่งดีกว่ากูเห็นเก่งทุกตัวเลย
6 ราวครับเพื่อตามมา overtime ครับของ Full Sense ครับหรือจะปิดเลยครับของ MIT ครับดูกันต่อ มาครับ PDC ครับกระโดดเช็คกันอยู่ วาง trade มาไว้หมดแล้วนะครับผม
เมื่อกี้ดูแวบๆดิชนถ้าสมมตินะ
ครับ
ถ้ามีชนะเนี่ยจะกลายเป็นว่าทีมที่ชนะ3เนี่ย มี3ทีม ถูกไหมมีชาร์เปอร์
ชาร์เปอร์ฟูเซน
มีฟูเซน
MITH ขึ้นมาชนะ3นะครับ ดูต่อครับผมกระดุมครับมีเบสตอมครับยังไม่ได้จ่ายครับชาร่าครับเป็นเชอร์ลิฟนะครับผมปาแฟดได้ไปฮะ
อะไรนะจอบอมเอ แฟด
เช็คกันก่อน
โอ้เห็นด้วยนะ เห็นแวบๆเห็นขอบหัวแวบๆของ PDC แต่ว่าไม่ได้ฝืนอะไรครับ
นี่ครับวันนี้เล่นดูละเอียดนะวันไฟไม่ใช่แบบว่าพีคแล้วเอาอีกเอาอีกอ่ะไม่ได้เอาต่ออ่ะ
ใช่แกไม่ได้ยิงหวือหวาวันไฟอ่ะแต่ว่าจะเป็นจังหวะแบบทาบตัว
ใช่ครับ
กระดุม
อะไรเงี้ยอุ๊ยเห็น
อุ้ยเห็น
อุ้ย
เอาละฮะ
โอ้ยแม่งเปิดตีเลยครับ
ซื้อแล้วครับ
ไวเปอร์พิทครับจากเดลเอ็นครับเปิดมาแล้วครับผมตรงนี้ไหลเข้ามากระดุมตัดได้หนึ่งก่อน
ตามเปิดโอ้โหตามโดนเปิดอีก
JohnOlsen แล้วลาก
โอ้ยสวยเทสสวยอยู่
มาไม่ได้ PDC เห็นของกระดุมไม่ได้เหมือนกันแล้วเอาโดมาเช็คเห็นหมด
โอลซีสเบรก2ฮะแล้วแพลนฮะเป็นแพลนตรงเจน โอ้แล้วช็อคโบมาจังหวะนี้ครับ โอ้ยแล้วเอาแล้วไวเปอร์พิษกลับคุณผู้ชม
โอ้โห
โอ้โหเขาเรียกว่าโครงการคนละครึ่งฮะตรงนี้ฮะ
โอ้ยเฮีย เฮียอะไรวะเนี่ย
พิษครึ่งหนึ่ง
พลิก
ชิบหาย
อ้าว
คนละครึ่ง
มีควยอะไรสัตว์
แล้วไหนฟอร์ครับ
โอ้โหดูดเลือด
สำคัญครับโอ้ยโดนเบรกนานมากๆ
โอ้พลิกใครพลิกใครไม่รู้นะทางนี้โอ้โหแพนเค้กคนละครึ่ง
โอ้ ยมุงเต็มไปหมด
นั่นน่ะสิยากครับยากมากๆสำหรับ
เดินผิดนิดๆเอ้าทำไมเลือดมันลดวะเฮ้ยตรงนี้
เอาแล้วครับ
ครับ
โอ้ยเฮียวันไฟได้มุมโคตรดี
เอาอยู่ที่ตัวกดเอาแล้วโอ้โห
โอ้โหเอ็มโดนเปิด
โอ้
แกะมา2แล้วเป็นตอนแกะไวเปอร์พิษแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห จีจีครับผมเต็มที่ละ
MITH
ปิด
ปิดซีรีส์นี้เลยฮะ
ครับผมโอ้โห
เล่นได้ดีมากมิด
คือมันก็
ต้องขอชมนะมิดเล่นได้
สุดๆแล้วนะครับ
ใจเย็นมาก
ดีมาก จีจีครับผมจีจีครับ
โอ้คือใจเย็นจริงฮะ MITH ครับ